อืมมาแล้วครับไปแล้ว คันแรกของวันนี้ครับ สุดยอดเลย
หมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับได้มาแล้ว ไม่ต้องกลับบ้านนะครับดู
เฮ้ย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  เบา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  ขอบคุณครับอาจารย์ ขอบคุณครับ ซื้อสิ่งแท้ ขั้นแรกวะเนี่ย
โอ้ย ว่าเกิดว่าทานว่าท่านหรอกผู้จัดการเนี่ย
ฮะ
สองร้อยกว่ามันเลย
สองร้อยเจ็ดสิบพุ่นแล้ว ออกมาจากโมง
ผมพอดีว่าผมเสือจากทางดีว่าผมเรียนสายดีอยู่แล้ว
เออ ออกมาจากโมง
ผมบอกว่าเจ็ดโมงครึ่ง
โอ้สู้นั่นเด้ฮะ
ถึงยังก็ตามตัวกันมาเลย
อืม
แต่ว่าไล่ๆกันมาอยู่
เว้ย เวที เวทีก็จะออกมามาเก้าโมงเนาะ
แม่ครับประมาณนั้น
อืม
วันที่นี้ผมไปเรียนรถล่องแล้วผมก็หัวเส้นทางดีผมก็เรียนข้าวเดียวแหละ
อืม
แล้วก่อนก่อนจะมาเลยก็เลยกับรถล่องเส้นนี้จะดิ้นแถวจำพระแถวนี้ผมส่งของประจำนะ
สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวก็มาถึงครับคันแรกของวันนี้นับ ห้องน้ำที่นี่พี่กายขอมาเลยวงใหญ่นี่ พี่กายวงใหญ่ ปีนี้วงสอง ขั้นสองมาแล้วขั้นสอง
ตามตัวกันมาเรื่อยๆครับ ผมอ่านว่ารถผมติดจอดทางนี้อยู่แล้วผมเลยขอว่าปีรถนี่
โลกตุ้ยบอกว่า
ด้วยที่ตามตามผมมากี่ไหม
เด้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 
เออนั่นแหละ นี่
แม่นบ่
ตามเลย แมนแมนตุ้ยเหรอ ตามน้องแต่มาตาม
ประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้อยู่ในภาวะ หยุดยิงเจ็ด
คือว่าขึ้น
โอ้โอ้โอ้
สิบสองชั่วโมง
โอ้โอ้โอ้
ทางชายแดนของเราก็มีเหตุปะทะนะครับกับกัมพูชาไทยนะครับ
หวาดเสียว มาแล้วครับ
ตลอดแนวชายแดน อุบลราชธานียันจนถึงตราดนะครับ
มาเร็วอยู่เก็บเวทีเก้าโมงแล้ว
ตอนนี้ก็ได้ลงสัญญากันว่าหยุดยิง
ร้านนั่นแหละมันก็เรามากับเจ็ดโมงครึ่งอ่ะ ทีนี้มันก็เริ่มเจ็บแล้ว
โอเคอยู่
พอมันเลย
บ่ายสองหอนอ่ะ
ก็โอเคมาตรงนี้โอเคอยู่
เจะตุ้ย หลับ เออ เออเออเออ เออ พี่กายขอมาเลย วงหนึ่ง
หันหน้าไปเห็นบ่
แม่นบัตรละร้อย
ขายไปแล้วห้าพัน
ไม่เอาหน้างานอย่างเดียว
เอาหน้างานอย่างเดียว
โบได้ขาย
เอาตามแบบวงหนึ่ง
แม่น
จัดไปไม่อยากจะนอนก่อน
มันมันมันอันนี้มันปืนปูน
นอนก่อนตีสามเมื่อคืน
ปวดขี้วะ
โอ้ หนาวหนาวปวดโพดเนาะ
หนาว
หนาวนี่ปวดโพด เสียว่ารถเขาเขาจอดนี่ไม่ได้สั่นนี่
พูดมาสิเอิดข้างหลัง
บ่บ่พูดมารถบัสเขาเขาขับนี่มันบ่
รถบัสเขาเขาจอดนี่ได้เหรอ เขาไปเลยเบิด
ได้ได้โอเคจัดไป
อืม
งานนี้ล่ะ
มันสิไปขยับอีกกันเลย
อะไร
อันนี้เหมือน
รถบัสก็ขึ้นมาแล้วเสียบเสียบเสียบ
มาแล้วเราฉันนี่ผู้ใด
รถบัสไกลสิฮอดไปบ่ล่ะ
แล้ว ได้
เฮ้ยควางมาแล้วหุย จริงหรือเปล่า
จอดเสื้อบ่
ไหน ไอ้เบ็ดก็มั่วอีหลีว่ะ
แล้วกว่ากันแล้วนี่สวนกันที่สุรินทร์นั่นเอง ด้วยนั่นอยู่อุทุมพรนั่น รถขั้วรถแม่ขั้ว
แทน
วันนี้รู้ไหม เล่นสองทุ่มเลิกตีสี่ครึ่งนะครับ
ขึ้นมา
แมน ในสัญญาเลิกเล่นสองทุ่มเลิกตีสี่ครึ่งครับ
มือเขาไปใส่
มื้ออื่นไปพระยืนขอนแก่น
บไกลมั้ง
ร้อยแปดสิบโลครับ
เดี๋ยวชิวซะเขาเขาเขาเล่นสามทุ่มถึงตีห้าไม่ได้ที
แต่เด็กกัน
แล้วแต่เพื่อนแล้วต้องไปคุยกับเพื่อนแล้ว
ก็แล้ว ผมก็วางสั่น
เพิ่นประกาศเลยวันนี้แสดงสองทุ่มถึงตีสี่ครึ่ง
นี่วันนี้ เอาไม่เป็นไรเราขอความร่วมมือ
สี่ทุ่ม
อย่าว่าเลย
สี่ทุ่มถึงเท่าไหร่ เล่นสี่ทุ่มใช่ไหม
แต่ที่เราละ
นี่นี่นี่วันคุยกับกรรมการเพิ่นน่ะ
สังสีกรรมฐานละสัง
พูดจัดพูดจัด
นี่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 
สังสีได้ห้องมาเลย
นี่นี่นี่
พ่อคนพูดพูดจัด
บอสังสีได้ห้องมาเลย
บอของอัน
สองนี่มันก็เจ้ายังไงมัน
เอาบ่อยากหารับหานอน
ถามเวทีเพิ่นน่ะตั้งไปทางไหน นี่ผู้จัดนี่ <laughs>
หลักไล่เก้าห้นเลย
เออ มื้อนี้อันเล่นเล่นจักทุ่มเกาะ
นะ
สามทุ่ม
สามทุ่มบ่
เอาเอาตามที่เขาเรียนกันนั่นแหละ
นาน
เออสามทุ่ม
ปกติ
อันเราไป
บ่ ได้ยินอ่าพระอาจารย์ประกาศเนาะ
ปฏิประกาศอะไรสองทุ่มเลยตีสี่ตีสี่มาผมมีหรอก
สองทุ่มถึงตีสี่ครึ่ง
แต่ตีสี่ครึ่งนี่คือหยุดทำการแสดงเลยเด้เขาต้องเตยล่างเต็ด
อยากสามถึงว่าตีห้าจันละ
แสดงว่าต้องตี
ตีสาม
เออ
แม่นแม่น
สามครึ่ง
เห็นแบบปีที่แล้วเขาก็เลิกตีสี่
โอเคครับ
แม่นอยู่นี่ครับเลย
ยากยากจะหยุด
จัดไปครับ
แม่นสตึกมันยากเลย
ยากครับ
ตีสี่ครึ่งนะวันนี้เลิก
เข้าใจเข้าใจครับตามนั้นครับโอเครับทราบแล้ว
ยากครับเห็นบอก เห็นบอกมันที่ที่ได้เลิกหกทุ่มจนมัน
เนาะ
เห็นมานั่งคุยกับหนุ่มโจอยู่หลังเวทีโอ้ยตาย
คอยเจอได้อืมสัญญาณคนรถเขาจอด
โอเครถแจ้ง
แจ้งนะครับตีสี่ครึ่งคือหยุด
หยุดทำการแสดง
เสียงทุกอย่าง
มันเป็นปกติมันของกันนั่นเอาตามนั้น
เตยไล่แต่ตีสามหมดเลย
เตยล่าตีสาม
ตีสามครึ่ง ตีสามครึ่ง
ตีสามครึ่ง
ตีสามครึ่ง
ตีสามเพราะว่าชั่วโมงนึงไง
ตีสาม
สามครึ่ง
ตัดไปครับเดี๋ยวแจ้งให้ครับ
ให้เข้ามวนมวน ท่านด้วยแล้วมื้อนี้สองทุ่มอ่ะ
พวกท่านแต่ก็ออกมาแล้วแม่
เนี่ย
กับกันเร็วครับเมื่อคืนนี่เร็วเร็วอยู่เพราะว่า ผมคอย
มันมันมันไกลเติมนะมื้อนี้
มันไกลเด้ครับมันกันนิดนึง
โอ้ไปยังดอก คือสามทุ่มเขาก็เล่นปกติเขา
อืม
ครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ก็
อันรถของเวทีเขาบ่เลี้ยวก็ได้เสียงมันดังกว่าทุกเทื่อ
อ๋อ สองทุ่มให้เสียงมาก่อนเหรอ
เออเสียงเสียงมาเลย
พิมพ์ลงในกลุ่มเลยว่าเลิกตีสี่ครึ่งเฮ้ตีสี่ครึ่งเนาะ
อาบอาบน้ำนอนดีกว่า
ตีสี่ครึ่ง
กระซับเกือบตีห้าแล้วล่ะ
เนี่ย
อาบน้ำ ตากแดดได้หน่อยอาบ อยู่ห้องน้ำดี อาบน้ำแล้วก็มันบ่มีเวลาจะได้อาบอีกก็เขามาจังซี่
ก็
อาบตะเวน
ขอประกาศรายชื่อนะครับพี่น้องที่
สองทุ่มไม่มีเสียงตึมตำแล้ว
มาร่วมทำบุญบูชาผ้าไตรนะครับ
จัดให้
ครั้งหนึ่งนะครับ
เสียงเล็ก
พ่อทองใสณ
เสียงแขก
พรคำหนึ่งร้อยบาท
แขกแขกบ่เอาเลย
พ่อเยี่ยมพยุง
แม่ค้าแม่ค้าถามว่าอันอันเจ้าคือเสียงคือคนด่าเด็กน้อยน่ะแม่นบ่เขาว่า
ร้อยบาท ร้อยบาท
โอ้ยปวดท้องแล้ว
คุณโยภา
ปวดท้องแล้ว
เสียงคือคนดัง
เข็มหนึ่งร้อยบาท
มามาเดี๋ยวกำลังมานะครับผม
คุณพ่อประหยัดยินดีรำหนึ่งร้อยบาท คุณแม่ทองดีนครรำหนึ่งร้อยบาท
อากาศ เย็นๆนะครับ
คุณคำไพแสนดีหนึ่งร้อยบาท คุณประหยัดแขกรำหนึ่งร้อยบาท คุณแม่อามเพ็งพริกหนึ่งร้อยบาท คุณทองสาศรีบูลหนึ่งร้อยบาท แม่หนูรัตจามิกร
ห้องน้ำดีมากนะครับ ห้องน้ำเยอะนะครับ
หนึ่งร้อยบาท คุณสนใจพนมใหญ่หนึ่งร้อยบาท
นี่ ปีที่แล้วเราก็มาที่นี่นะครับ
และ คุณลำไพคุณคำหนึ่งร้อยบาท
สุดยอดนะครับห้องน้ำเยอะมาก
ก็ขออนุโมทนาสาธุกับบุญในครั้งนี้ครับ
ห้องน้ำเยอะนะครับ แต่น่า
เงินทั้งหมดนะครับ
แต่เด็กน้อยไม่ค่อยอาบหรอกครับช่วงนี้
เหลือจาก ภารกิจในครั้งนี้ เราจะจัด ทำการมุงหลังคานะครับศาลาการเปรียญหลังใหม่นะครับ
เบนพอล็อกรถยัง ขอบคุณ ทุกกำลังใจนะครับ
อัน
ช่องกานต์ชัย
กาแฟอย่าไปกินหลายเด้อ
ลำเพลิน Official ครับผม
บ่ได้นอนแน่
เจอกันคลิปหน้านะครับผม
มือแรกเราเป็นบ่รับเนาะ
ครับ
อ่า